เนื้อปิ้งโบ๊ะบะ อร่อยนะจ๊ะ จะบอกให้ สนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้เลย กล้วยทอดพ่อจ๋าอร่อย จนพ่อขอแจม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพล่ากุ้งครับและนี่คือพล่ากุ้งขอพูดนะครับ ประเด็นวันนี้ก็ ถือว่า ค่อนข้างร้อนแรงใน บ้านเรานะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับกับประเด็นที่ คุณหมอท่านหนึ่งนะฮะข้ามถนนบนทางม้าลายนะครับแล้วถูก ตำรวจท่านหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนาะชนจนเสียชีวิตนะครับ เกิดขึ้นที่ถนนใจกลางกรุงเทพเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ ต่อหน้าผู้คนเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็เป็นเวลาที่เรียกได้ว่าปกติทำงานด้วย เรื่องนี้ จริงๆแล้วไม่ได้ครั้งแรกทุกคนรู้นะครับการตายบนท้องถนนบนทางม้าลายมีหลายเคสมากๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับที่ผ่านมาอะอย่างเคสที่จำกันได้เลยตรง แกรมมี่เนาะ
เกิดเหตุสะเทือนใจขึ้นอีกแล้วนะคะ เมื่อรถบรรทุกสี่ล้อ วิ่งฝ่าไฟแดงพุ่งชนหญิงสาวที่กำลังข้ามถนนบนทางม้าลาย บนถนนอโศกมนตรี หน้าตึกแกรมมี่จนเสียชีวิต
ที่เสียชีวิตไปประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะก็ บนทางม้าลายเหมือนกันนะครับทางม้าลายแถวอโศกแถวอะไรเงี้ยคืออุบัติเหตุเยอะมากนะครับแล้วก็ มีหลายๆคนเนอะก็เอาภาพหลังจากที่เกิดเหตุต่างๆเนี่ยเอามารีแคปเอามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าทางม้าลายประเทศไทยเป็นยังไงนู่นนั่นนี่นะครับผมก็เหมือนที่ทุกคนรู้กัน ว่าจราจรประเทศนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า อันตรายทุกวินาทีนะครับ นะฮะทุกวินาทีที่ผมจะมาพูดวันนี้เป็นเรื่องราวของ จิตสำนึก ที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคลิปที่แล้วผมเปรียบเทียบการหยิบขยะทิ้งของชาวญี่ปุ่นนะฮะทิ้งลงถังขยะนะครับผมใครยังไม่ดูลองกลับไปดูคลิปนั้นแล้วกันนะครับที่ผมพูดไว้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่ผมนั้น ก็เจอที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน นะฮะแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตรงกับ เหตุการณ์อันร้อนแรงในบ้านเราตอนนี้นะฮะจึงอยากนำมาเสนอมุมมองเอามาเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับคือ บอกก่อนนะครับผู้ชมครับ ทางม้าลายบนโลกใบนี้ ประเทศที่เจริญแล้ว นะฮะ ส่วนใหญ่ คนข้ามจะเป็นใหญ่กว่ารถที่วิ่งนะครับ นะฮะหมายความว่าอะไรหมายความว่า เมื่อไฟ แดงรถหยุดแล้วไฟเขียวคนข้าม เกิดอะไรขึ้นฮะ คนข้ามเนี่ยทุกประเทศที่เจริญแล้วนะครับเขาข้ามแบบ เล่นมือถือได้เลยอ่ะ เขาก้มดูมือถือเล่นได้เลยแล้วเดินแล้วเดินเดินผ่านเส้นที่มันเป็นทางม้าลายอ่ะ ข้ามไปอีกฝั่งได้อย่างสบาย นะฮะไม่ว่าจะเป็นยุโรปหลายๆประเทศก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ที่ ที่ผมเห็นว่าชัดเจนที่สุดเลยนะคือญี่ปุ่นนั่นแหละอย่างที่บอกญี่ปุ่นนี่ทางม้าลายเยอะมากนะครับเพราะว่าในเมืองเขาไฟแดงเยอะทางม้าลายเยอะและคนเยอะนะฮะรถ ต้องบอกว่าเป็นประเทศผลิตรถก็จริงแต่รถไม่เยอะ รถไม่เยอะเหมือนบ้านเราประเทศไทยนี่โดยเฉพาะในกรุงเทพนี่รถเยอะมากเยอะกว่าที่ญี่ปุ่นเยอะนะครับผม นะฮะจริงๆรถญี่ปุ่นก็เยอะนะแต่ว่าเขามีการจัดการที่ดีอะผมว่านะนู่นนั่นนี่มันก็เลยแบบดูเหมือนไม่เยอะแล้วก็รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ถามว่าเคยติดไหมเคยติดครับ นะฮะเคยติดแต่ไม่ติดแบบเอ่อเป็นชาติแบบบ้านเรานะคนละฟีลลิ่งกันไปติดติดของที่นู่นกับติดบ้านเราเนี่ยคือติดผมไม่ติดที่ญี่ปุ่นมาแบบ ก็อืมเหรออืมก็ติดเหรออืมก็แบบผมอาจจะไม่ได้เจอวันโลกาวินาศขนาดนั้นนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยไอ้วันโลกาวินาศเนี่ยมันบ่อยนะครับผมมันบ่อยจนเราชินละนะฮะคราวนี้พอไฟแดงที่ ต่างประเทศเขาเป็นใหญ่ ไฟเขียวไฟแดงเป็นใหญ่ทางม้าลายเป็นใหญ่คนเดินผ่านเนี่ย นะฮะคนที่เดินข้ามเนี่ยเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ขนาดไหนขนาดที่ว่าเมื่อไฟเขียว ของคนเดินข้ามเกิดขึ้นนะครับ หรือเป็นจังหวะที่ อ่ะผมวัดเลยผมเคยเจอเป็นจังหวะที่เหมือนกับ ก้ำกึ่งอ่ะรถออกจากซอยมาแล้วคนเดินกำลังจะข้าม รถเลี้ยวออกมาจากซอยนะแล้วเลี้ยวสมมติรถตรงมาใช่ไหมฮะแล้วเลี้ยวขวาแล้วทางม้าลายอยู่ตรงนี้เลยดักเลยนะ แล้วคนกำลังจะข้ามอ่ะปกติเนี่ยคนยังไม่ทันจะข้ามเลย ถ้าคนข้ามไปถึงครึ่งนึงแล้วอ่ะรถต้องหยุด อันนี้ปกติบ้านเราก็เป็นแต่ถ้าสมมติว่าคนเขายังเพิ่งเริ่มสตาร์ทอ่ะอยู่หัวมุมนะแล้วรถมา ซึ่งถ้าเป็นบ้านเรานะรถจะต้องผ่านไปแล้วคนค่อยข้าม แต่ญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นคือรถมาปุ๊บรถจะจอดเลยครับ แล้วคนเนี่ยที่ออกสตาร์ทนิดเดียวเนี่ยก็จะเดินข้ามไป เดินข้ามไป เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้จริงๆนะฮะเปรียบเทียบกับบ้านเราบ้านเราเนี่ย รถอาจจะหยุดแต่ต้องพูดตรงๆนะฮะว่า บางทีก็มีรถบางคันไม่หยุดและที่ไม่หยุดส่วนใหญ่คือมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ผมเห็นหลายทีมากๆนะฮะเห็นหลายทีมากๆที่ฝ่าไฟแดงอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเห็นจริงๆเห็นจริงๆว่าฝ่าไฟแดงนะครับผมแล้วก็ผมถ่ายคลิป ติดมาอันนึงเว้ย ผมไปงานที่พัทยาแต่อันเนี้ย อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อนของซ้ำซ้อนอีกทีเว้ยคือคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ดูนะฮะตรงแยกที่กำลังจะตรงไปพัทยากลาง นะครับพัทยากลางแล้ว สังเกตเห็นว่า ไฟเขียวเออไฟแดงเขาดาวจบแล้ว ไฟแดงเขาดาวจบแล้วครับและรถมอเตอร์ไซค์เขารีบพุ่งไปข้างหน้าแต่ ไอ้ไฟเขาดาวที่หมดเป็นศูนย์แล้วอะ แทนที่ไฟแดงจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเว้ยมันห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วต้องเปลี่ยนเป็นเขียวถูกป่ะแม่งเสือกไม่เขียว มันดันแดงอยู่ครับแล้วไอ้เลขเขาดาวก็กลายเป็นศูนย์ครับ เอออันนี้อันนี้ก็ อันนี้ก็เหนือความคาดหมายไปอีก step หนึ่งนะคือ ไฟแดงมันกลายเป็น ศูนย์แล้วก็ไม่มีเขาดาวแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้ ซึ่ง ผมเดาว่าเขาน่าจะมองซ้ายนะเนี่ยรถมันทางซ้ายเนี่ยเขาเห็นอยู่เขาน่าจะไปทางซ้ายแต่ว่าเขาดันฝ่าไปครับแล้วก็ทำให้เกิดการชนเกิดขึ้นอย่างที่เห็นนี่เลยครับ
อ้าวยังไม่เขียวครับ เขาดาว เขาดาวนั่นไปแล้วนะแต่ไฟยังไม่เขียวครับ โอ้ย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 เชี่ยโอ้ยตายแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันยังไม่เขียวครับแต่เขาไปแล้วครับ
โอ้โชคดีมากที่มันไม่เข้าเต็มเต็มเต็มอ่ะ นะฮะไม่เข้าเต็มเต็มถ้าเข้าเต็มเต็มเนี่ยเขาร่วงแน่นอนครับแต่เขาไปต่อได้รถเก๋งเนี่ยถึงก็จอดหัวมุมเลยนะแล้วก็ไม่มีคู่กรณีเพราะว่าคู่กรณีหนีไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้มัน จะว่าไปคือแต่ว่าถ้าเกิดเขาเขาไม่เห็นผมก็ว่าเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคนขับมอเตอร์ไซค์บางทีเขารีบไงเพราะเขาเห็นว่าศูนย์แล้วเขาก็ต้องพุ่งไปเลยถูกป่ะมันก็เป็น แหมขนาดไม่ศูนย์ยังจะพุ่งเลยอ่ะแล้วนี่ ใช่ป่ะไม่ศูนย์ยังจะพุ่งแล้วนี่คือศูนย์มันต้องพุ่งแน่นอนแต่ผมก็เห็นว่าเขาเห็นอยู่นะ นะฮะอ่ะอันนี้เป็นเคสตัวอย่างเคสหนึ่งที่ยกมาที่ผมถ่ายติดพอดีนะฮะตอนถ่าย vlog ไปทำพิธีกรที่พัทยาติดพอดีคราวนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ มันเป็นอะไรที่ผม Amazing มากๆนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือช็อตนั้นเนี่ย นึกภาพนะ ผมไปโอซาก้านะครับประเทศเอ่อโอซาก้าคือจังหวัดหนึ่งในญี่ปุ่นแล้วไปถ่ายรายการเนอะแล้ว เดินอยู่ริมฟุตบาทตอนประมาณเที่ยงคืน นึกภาพนะครับถนนใหญ่ ถนนใหญ่ตรงนี้นะผมเดินขนานถนนใหญ่มาถนนใหญ่แล้วมีซอย ถนนใหญ่เนี่ยสี่อ่าสี่เลนสี่เลนคือรถวิ่งสองสวนสองเนอะ สี่เลนแล้วมีซอยเล็กๆแยกมาจากถนนใหญ่ซอยเล็กเนี่ยก็คือกลายเป็นเหลือสองเลนสวนเข้าสวนออกเนอะแล้วมันมีทางม้าลายเล็กๆครับพาดผ่านตรงปากซอยอยู่ เพื่อให้คนเนี่ย เดินข้ามจากที่วิ่งที่เดินผ่านที่เดินขนานถนนใหญ่มาเนอะแล้วก็เจอซอยตัดเนี่ย สะพานลอยเล็กๆเออไม่ใช่สะพานลอยทางม้าลายเล็กๆแล้วก็จะเดินข้ามไปเนี่ยน่าจะไม่เกินห้าเมตร ก็คือสองเลนน่ะสองถนนน่ะเล็กๆเองเข้าซอยเล็กๆแล้วก็ ที่สำคัญคือเที่ยงคืนครับ รถไม่มี ญี่ปุ่นในตอนเที่ยงคืนนี่ที่โอซาก้าด้วยนะฮะเงียบกริบรถไม่มีผมเนี่ยเดินมา เดินมาจุดหมายของผมคือเดินขนานถนนใหญ่ใช่ไหมแล้วข้ามไอ้ปากซอยเล็กๆเนี้ยไปอีกทางหนึ่ง เพราะทีมงานรออยู่ นึกภาพนะฮะเดินมา รถใหญ่ก็เงียบไม่มีถนนใหญ่ก็ไม่มีรถเดินมา เงยหน้าไปมองเห็นไฟ แดงคนข้าม ซึ่ง ผมมาถึงคนแรก ด้วยความที่ เราก็รู้สึกว่าเราเคารพญี่ปุ่นนะผมเคารพไฟเขียวไฟแดงเขานะ ผมก็ใจผมก็มองเออโอเค กู หยุด ผมหยุดนะแต่ในใจก็คิดว่า หยุดแป๊บนึงถ้าไม่มีก็เดี๋ยวข้าม เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีใครเลยเงียบกิ๊บ แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมอย่างแรกครับคือพอผมหยุดได้ประมาณสักไม่เกินสิบวินาทีอ่ะมีจักรยานปั่นมาจากด้านหลังผม ผมยืนหันหน้าไปทางขนานยืนหันไหล่เนี่ยไหล่ซ้ายเนี่ยอยู่ทางถนนใหญ่แล้วหน้าผมเนี่ย ชนกับซอยเล็กๆมองไปฟุตบาทที่ผมจะข้ามไปตรงฝั่งตรงข้ามเนอะ ผม ยืนแป๊บหนึ่งมีรถจักรยานปั่นมาเสียงปั่นเสียงล้อมาเลยอะคุย มาจอดขวามือผม จอดเว้ยจักรยานนะเป็นเด็กวัยรุ่น ผมหันไป หยุดเว้ย หยุด หยุด แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา ใส่สูทแบบกันหนาวถือกระเป๋า ทำงานมาเดินมาหยุด หยุดเว้ย แล้วทุกท่านครับ หยุดตรงนั้นน่ะผมเนี่ยคิดในใจเลยว่า มันจะไปไหมวะ เพราะว่าไม่มีรถเลยครับซอยเล็กมองเข้าไปไกลๆก็ไม่มีรถสักคันที่สวนออกมาหรือถนนใหญ่ก็เงียบกริบเงียบมากตอนเที่ยงคืนโอซาก้าหนาวๆแล้วเงียบโคตรๆผมคิดในใจ จักรยานมึงไปแน่ แม่งเอาเอาเอาเท้าดันพื้นใช่ป่ะแล้วมันก็ ฟังฟังฟังเพลงอ่ะมันก็มองลอยหน้าลอยตาไอ้ผู้ชายถือกระเป๋าแม่งก็หยิบมือถือมาดู ผมแบบ ผมมองเขาสองคนแล้วผมแบบ เฮ้ย มัน มันข้ามก็ได้อ่ะอ่ะพูดกันง่ายๆมันข้ามก็ได้ไม่มีใครว่าจักรยานมึงปั่นไปเลยก็ได้ไม่มีใครมองซ้ายมองขวาเงียบชิบหายไม่ไปผู้ชายคนนั้นไม่ไป ผมก็ไม่ไปเพราะผมจะดูเขาสองคนไงผมก็แบบ เขาดาวขึ้นน่ะ นานนะ นานครับเขาดาวขึ้นนานครับเกือบร้อยวินาทีหรือยังไงเนี่ยผมจำไม่ไม่ละเอียดนะแต่นานครับแล้วมันก็ค่อยๆลดมาเขาก็เขาก็ยืนไอ้ปั่นจักรยานก็อยู่ก็เท้าอยู่เงี้ยเท้าเท้าเท้ายันพื้นแล้วก็แบบ มองหน้าซ้ายขวา ผมก็ผมก็ดู ช่วงเวลาที่ยืนอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมไม่มีรถเลยแม้แต่คันเดียวแล้วทั้งสามคนก็ไม่มีใครฝ่าฝืนใดๆทั้งสิ้นทั้งๆที่แม่งเปิดโอกาสสุดๆมึงจะไปก็ได้กูจำหน้ามึงไม่ได้หรอกมืดขนาดนั้นมึงก็ไม่เห็นกูมึงก็ไม่จำหน้ากูหรอกกูก็จำไม่จำหน้ามึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบ จนมันเขียวเดินข้ามเว้ยเขาถึงปั่นจักรยานข้ามไปไอ้ผู้ชายคนนั้นก็เดินข้ามแล้วเลี้ยวเข้าซอยเล็กไปผมก็เดินข้ามแล้วตรงไปคือ มันมีกล้องเหรอวะ มันมีใบสั่งเหรอวะ ไม่มีครับ แต่ผมที่ไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยในช่วงนั้นนะฮะก็ทำให้รู้จักนิสัยใจคอประเทศนี้และระเบียบวินัยของคนชาตินี้และต้องยอมรับจริงว่าแม่งคือสุดยอด แม่งไม่ข้ามจริงๆไม่ข้ามจริงๆมันเป็นอะไรที่ซื้อใจผมโคตรๆเลยคือแบบช็อตนั้นนะเพราะว่าไอ้ปกติเราไม่เห็นข้ามอยู่แล้วนะฮะไอ้ช่วงเวลาแบบช่วงเวลาทำงานเร่งด่วนคนเยอะๆเนี่ยทุกคนรอสัญญาณไฟหมดมันเดินข้ามกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก้มดูมือถือเต็มเหนียวอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นน่ะอยู่บนทางม้าลายอ่ะ นะฮะมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถต้องชะลอครับอยู่ตรงหน้าทางม้าลายรถต้องเป็นคนมองซ้ายขวา ว่ามีคนข้ามหรือเปล่า ตรงกันข้ามกับประเทศนี้นะฮะตรงกันข้ามกับประเทศเราแน่นอนประเทศเราคือต่อให้แม่งไฟแดงแล้วก็เถอะ มึงกำลังจะข้ามเนี่ยมึงก็ต้องมองซ้ายขวาอยู่ดี นะฮะฝรั่งหลายคนผมเคยเห็นเพื่อนผมมา แม่งเวลามันไฟเขียวปุ๊บเอ้ยเวลาไฟไฟเขียวคนข้ามอ่ะมันเดินเลยเพราะมันมันมันคุ้นชินประเทศมันเว้ยแต่มันไม่รู้ว่ามันมีโอกาสจะถูกชนได้ซึ่งมันก็เคยเกือบจะเกิดขึ้นเว้ยกับเพื่อนผมแล้วแม่งแบบอะไรวะเนี่ย แม่งแบบเชี่ยเพื่อนผมจากอังกฤษแม่งแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแม่งเกือบโดนชนเกือบโดนมอเตอร์ไซค์ชนจริงๆวันนั้นแล้วแบบเชี่ย เฮ้ยอะไรแม่งไม่จอดเหรอวะ เฮ้ยไม่ได้มันมันก็แบบด่าด่าผมก็แบบเออมึงต้องเรียนรู้ประเทศนี้มึงต้องเรียนรู้นิดนึง นะฮะซึ่ง คำถามผมคือ มันจะมีใครไหมวะ ที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ รัฐบาล มันต้องยังไง มันต้องอ่ะคำว่าจิตสำนึกคงคงจะใช้เวลาเกินไปนานเกินไป นะฮะผมไม่รู้จริงจิตสำนึกอาจจะยากเกินไป อาจจะต้องเป็นยังไงบทลงโทษ เขียนจดหมายขึ้นมาเออเขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่หรือเปล่าบทลงโทษรุนแรงขึ้น หรือว่าใครฝ่าฝืน จับปรับเต็มเหนียวหรืออะไร คือไม่รู้ เพราะว่ามันก็ยังมีแบบเรื่องของอ่ะพูดกันตรงๆมันก็ยังมีเรื่อง เรื่องส่วยเรื่องอะไรเรื่องแบบการจ่ายใต้ดินใต้โต๊ะอะไรกันแบบนี้มันก็ยังมีอยู่ฉะนั้นมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ คือ วันนี้ผมมาพูดให้เห็นประเด็นนะครับว่าที่ผมเปรียบเทียบว่าคนญี่ปุ่นมันเขา จิตสำนึกเขารุนแรงขนาดไหน ขนาดนั้นผมเชื่อว่าถ้าคนข้ามแม่งไม่ข้ามตรงนั้นน่ะ ในขณะที่ไฟแม่ง แดงอยู่อะแล้วมืดขนาดนั้นไม่ข้ามคนขับรถแม่งก็ต้องเหมือนกันจิตสำนึกแม่งก็ต้องมีเหมือนกันถ้า มันขับมาแล้วจอดซึ่งผมก็เคยเห็นจอดแล้วไม่มีใคร คือไฟไฟแดงเขาอะออกจากซอยอะไฟแดงแต่ถนนหลักอะไม่มีรถเลยมืดตื้อตอนกลางคืนเหมือนกันดึกด้วย เขาก็ติดไฟแดงอยู่คันเดียวเขาไม่สตาร์ทออกนะครับเขาไม่ไปนะครับแต่บ้านเราโอ้โห อย่าว่าแต่เลยฟุตบาทยังไม่รอดเลยนะฮะขึ้นกันเป็นว่าเล่นนู่นนั่นนี่อ่ะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงคุยกันตรงๆ นะครับผมฉะนั้นขอพูดเทปนี้ผม ผมก็แค่อยากแสดงความคิดเห็นว่า จริงๆจะบอกว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วพวกเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่หรอกมันโคตรจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนมาเป็นชาติแล้วซึ่งเรื่องนี้มัน ถ้าเป็น power เนี่ยแม่งขีดแดงแบบเครื่องเครื่องฮีทระเบิดพังไปแล้วอะนานมากแล้วนะฮะมันก็ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่า คน คนที่ปกครอง รัฐบาล เขาจะมีมาตรการอะไรออกมาเรื่องนี้ไหมมันจะมันจะยิ่งใหญ่ไปไหมมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไหมหรือมันจะแค่แบบเป็นกระแสแป๊บนึงแล้วก็หายไปเหมือนเดิมแล้วก็รอเกิดขึ้นใหม่ มันจะเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่าซึ่ง ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับไม่มีใครอยากให้คนถูกชนบนทางม้าลายแล้วตายเสียชีวิตอีกไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วนะฮะ ซึ่ง อ่ะผมพูดกันตรงๆนะมันไม่ใช่เคสสุดท้ายแน่นอน ถ้าประเทศเรา นะไฟแดงยังฝ่า กฎหมายการจราจรทางทางเท้าจราจรต่างๆยังไม่ศักดิ์สิทธิ์ นะฮะแม้กระทั่งผู้ใช้กฎหมายเองก็ยัง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย นะฮะมันมันยากโคตรๆเลยอ่ะหรือทุกคนมีทางแก้หรือทุกคนมีทางออกวะนะครับผมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ครับนะฮะช่วยกันแล้วกันผมไม่รู้ว่าหรอกช่องทางผมอาจจะคนดูไม่ได้เยอะอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ผมก็อยากจะจุดประกายอะไรบางอย่างให้มันเห็นว่า เออเราแม่งไม่นิ่งเฉยเว้ยเราแม่งถึงเป็นจุดเล็กๆแต่เราก็อยากทำให้มันเกิดแล้วถ้าจุดใหญ่ๆเขามองเห็นถ้าเขาทำได้เขามีส่งเสียงหนักกว่าเราแรงกว่าเราเขาทำเนี่ยมันก็จะยิ่งดีนะฮะผมไม่อยากให้เป็น แบบมาแล้วก็หายไปเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยกระแสเนี่ย สี่ห้าหกอาทิตย์นึงอ่ะ แล้วก็เริ่มซาถ้ารอข่าวใหม่มาอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่อีกเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะฮะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ คนที่ดูอยู่นะฮะถ้าเกิดคุณยังเป็นคนที่ยังทำผิดกฎหมายอยู่ ยังฝ่าไฟแดงอยู่ยังใช้ความเคยชินยังนู่นนั่นนี่อยู่นะฮะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ นะนิสัยเปลี่ยนได้เปลี่ยนครับบางทีการที่เราเอาเปรียบหรือว่ามัน มันใช้จนเคยชินอะนะฮะมันอาจจะส่งผลร้ายในอนาคตก็ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญ ถ้ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ของประเทศนี้ได้นะครับก็ทุกครั้งที่ขับผ่านทางม้าลายนะ ลองมีน้ำใจมากขึ้นหน่อยนะครับลองลองคิดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ทุกช่วงที่คุณกำลังจะผ่านทางม้าลายแล้วคุณ คุณใจเย็นลงผมเคยข้ามทางม้าลายนะข้ามเดินปกตินะแล้วมีรถบีบแตรไล่ คือแบบ ผมไม่รู้ว่าในรถคุณ มีคนป่วยใกล้ตายอยู่หรืออะไรไม่รู้แต่เท่าที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่คือ มึงบีบไล่กูเหมือนกูแบบเหมือนกูเดินเป็นสล็อตตัวสล็อตอะช้าแบบจัดๆไม่ใช่ผมก็เดินปกติ นะฮะ ไล่กันทั้งไล่แล้วไล่แล้วคนแม่งตกใจอะแม่งรีบเดินแบบจะล้มเอาอะคือแบบ ไม่รู้อ่ะผม เดินปกติผมยืนยันวันนั้นคนกลุ่มที่ผมอยู่ด้วยเดินปกติทุกคนนะฮะแต่บีบแตรไล่ปิ้นปิ้นคือแบบแม่งงงมากๆว่าเฮ้ยนี่คืออะไรวะคือแบบ เออ นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขับรถที่ ใจร้อนนะครับผมก็ ถ้าคิดสักนิดนึงนะฮะทำให้ใจเย็นลงแล้วก็ คนที่เคยชินกับการ การ ฝ่าไฟแดงนะฮะการลัด ขึ้นฟุตบาทหรือทำผิดกฎจราจรเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ จนเป็นนิสัยนะ ถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปผมนะ ลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนดูครับ นะลองเปลี่ยนดู ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะคุณจะได้โล่หรือมีคนชื่นชมหรืออะไรมันคงไม่ใช่อ่ะแต่ว่า อย่างน้อยถ้าคุณทำถูกต้อง มันสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตคนอื่นได้แน่นอนนะครับ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆมันจะไม่ถูกด่าลับหลังมันจะ นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย มัน ผมคิดว่ามีเรื่องดีมากกว่าเรื่องเสียนะ ลองดูนะครับ นะฮะ และนี่คือพล่ากุ้งขอพูดในวันนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่เป็นการแสดงทัศนะทาง ส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นส่วนตัวของผมเลยนะครับผม ถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันมีทางออกหรือเห็นประเด็นอื่นแตกแยกไปนะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้านะครับวันนี้พล่ากุ้งขอพูดไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ